ครับน้องคนไหนมีคำถามไหมครับ
แล้วหัวใจสำคัญของการสอบปากคำคืออะไรบ้างครับ
ครับหัวใจสำคัญของการสอบปากคำนะครับคือความจริงครับ สวัสดีครับพี่ปิ๊กนะครับปฐมพร โลดเรืองแสงตำแหน่งหัวหน้ากลุ่มงานและช่วยเหลือเยียวยาสำนักงานช่วยเหลือทางการเงินครับครับในวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงขั้นตอนที่มีความสำคัญมากอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับคือเมื่อมีการรับคำขอของผู้เสียหายหรือจำเลยในคดีอาญานะครับนิติกรหรือเจ้าหน้าที่ที่รับเรื่องนะครับจะต้องพยายามสอบข้อเท็จจริงให้ได้มากที่สุดนะครับว่าเรื่องราวเป็นอย่างไรภายใต้คีย์หลักที่ว่าใครทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่และอย่างไรซึ่งในการนำเสนอของคลิปนี้จะเจาะไปที่หัวใจสำคัญของการสอบปากคำและรวบรวมพยานหลักฐานให้ได้มากที่สุดคือความจริงเพื่อการพิจารณาของคณะอนุกรรมการหรือคณะกรรมการ ประเด็นที่1ครับการสอบปากคำและรวบรวมพยานหลักฐานของผู้เสียหายในคดีอาญาจะอธิบายเป็นรายประเภทฐานความผิดให้ทุกท่านได้ทราบว่าการสอบปากคำในแต่ละฐานความผิดต้องเริ่มจากกรณีผู้เสียหายความผิดเกี่ยวกับร่างกาย สำหรับกรณีความผิดเกี่ยวกับร่างกายให้เช็ครายละเอียดเกี่ยวกับเอกสารที่สำคัญดังนี้ครับ1นะครับ สำเนาบันทึกประจำวันเกี่ยวกับคดี2ครับบันทึกแจ้งสิทธิ์จากพนักงานสอบสวน3ครับ สำเนาใบชันสูตรบาดแผลหรือ ใบรับรองแพทย์4ครับเอกสารข้อมูลส่วนตัว5ครับใบเสร็จรับเงินตัวจริง6ครับถ้ามีการไกล่เกลี่ยหรือมีการชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้ขอเอกสารจากผู้เสียหายด้วย กรณีผู้เสียหายถึงแก่ชีวิต แต่เราจะไปสอบถามข้อเท็จจริงและพฤติการเอากับทายาทผู้เสียหายเป็นสำคัญครับโดยมีเทคนิคมาบอกก็คือ เราต้องแสดงความจริงใจและความเสียใจกับทายาทของผู้เสียหายด้วยเพราะจะทำให้เขารู้สึกว่ายังมีหน่วยงานของเราเป็นที่พึ่งของครอบครัวเขาได้ จะทำให้เราทำงานสะดวกยิ่งขึ้นครับความผิดเกี่ยวกับชีวิตนะครับให้ดูทายาทของผู้เสียหายเป็นสำคัญถ้ากรณีทายาทของผู้เสียหายคนใดนะครับเสียชีวิตก่อนให้ขอสำเนาใบมรณบัตรมาด้วยเพื่อเป็นหลักฐานในการตัดสิทธิ์ในการขอรับค่าตอบแทนครับกรณีเสียชีวิตนะครับจะต้องมีการทำหนังสือมอบอำนาจหรือที่เรียกว่าสชง7จากตัวทายาทด้วยกันเองแต่ถ้ามีการมอบอำนาจครบถ้วนแล้วไม่มายื่นด้วยตัวเองไม่ว่าด้วยสาเหตุอะไรก็ตามนะครับให้ทำหนังสือมอบอำนาจที่เรียกว่าสชง7/1เพื่อให้บุคคลภายนอกเข้ามายื่นแทนได้ครับ ครับในคดีจราจรนะครับให้เน้นการสอบถามเรื่องพรบภาคบังคับและประกันรถยนต์ภาคสมัครใจว่าตัวผู้เสียหายได้รับการบรรเทาจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มาแล้วอย่างไรบ้าง กรณีผู้เสียหายเกี่ยวกับคดีเพศ การสอบปากคำหรือการถามพฤติการของคดีในคดีเพศนะครับ จะต้องมีห้องสอบปากคำที่เป็นส่วนตัว และต้องคำนึงถึงจิตใจของผู้เสียหายที่ถูกกระทำเป็นอย่างมาก การสอบปากคำในคดีเพศนั้นมีหลายประการ เช่น ผู้เสียหายนั้นรู้จักกับผู้ต้องหาหรือเปล่า เพราะคบหาเป็นคนรักกัน หรือยินยอมไปกับผู้ต้องหา สิ่งต่างๆ เหล่านี้ครับเป็นรายละเอียดสำคัญที่นิติกรรับคำขอต้องเข้าใจในสถานการณ์จะต้องใช้จิตวิทยาในการสอบถามพฤติการกับผู้เสียหาย ซึ่งส่วนใหญ่ครับหากเป็นคดีเพศ เราจะให้นิติกรซึ่งเป็นผู้หญิงเป็นคนรับเรื่องครับสำหรับเทคนิคในการสอบปากคำคดีเพศที่สำคัญมีดังนี้ครับ 1. ครับหัวใจสำคัญของการสอบปากคำคือการฟังให้มากที่สุด แล้วจดบันทึกประเด็นสำคัญของพฤติการไว้ 2. ครับการใช้ภาษากาย การใช้สายตา การโน้มน้าวจิตใจของผู้เสียหายให้อยู่ในประเด็น ปลอบโยน และให้กำลังใจเป็นหลักครับ 3. ครับการตั้งคำถาม ควรตั้งคำถามเชิงพฤติกรรมศาสตร์ที่เหมาะสมกับวัยของผู้เสียหาย การเข้าใจเข้าถึงในสังคม ความต้องการของผู้เสียหาย เพื่อให้ได้ทราบถึงที่มาของคดี 4. ครับไม่ควรถามซ้ำหรือย้ำ ถึงกรณีที่ผู้เสียหายถูกกระทำเพื่อตอกย้ำความรู้สึกของผู้เสียหาย จำเลยหรือแพะครับเป็นกลุ่มคนที่มีความคาดหวังกับการยื่นขอรับเงินเยียวยาค่าทดแทนกับหน่วยงานเป็นอย่างมาก ดังนั้นนะครับ การรับคำขอหรือการสอบปากคำเพื่อได้ข้อมูลมากที่สุดจากจำเลย ต้องยึดตามแบบแสดงรายการเอกสารเป็นสำคัญดังนี้ครับ 1. ครับหนังสือรับรองคดีถึงที่สุด 2. ครับสำเนาคำพิพากษาทุกชั้นศาลครับ 3. ครับ สำเนาหมายขังระหว่างการพิจารณา 4. ครับสำเนาหมายขังแยกฟ้อง กรณีที่มีจำเลยหลายคนครับ 5. ครับสำเนาหมายขังระหว่างอุทธรณ์หรือฎีกา 6. ครับสำเนาหมายจำคุกเมื่อคดีถึงที่สุด 7. สำเนาหมายปล่อยครับ 8. ครับเอกสารข้อมูลส่วนตัวของจำเลย เช่นสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน 9. หนังสือมอบอำนาจครับสชง 7/1 กรณีถ้ามีนะครับสำหรับการสอบปากคำจากจำเลยนะครับ จะต้องใช้ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย นิติกร จึงต้องมีความรู้ความเข้าใจในกฎหมายและกระบวนการ ยุติธรรมอาญาตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ชั้นในถูกคุมขังในระหว่างการพิจารณา จนถึงศาลตัดสินให้ตกเป็นจำเลย เทคนิคในการสอบปากคำจำเลยมีดังนี้ครับ 1. นะครับเน้นการรวบรวมพยานหลักฐานให้ได้มากที่สุด โดยต้องเน้นย้ำกับจำเลยหรือแพะว่าการช่วยเหลือเยียวยาก็จะขึ้นอยู่กับดุลพินิจของคณะกรรมการพิจารณาเป็นสำคัญ เจ้าหน้าที่เป็นเพียงผู้รับคำขอรับค่าทดแทนเท่านั้น 2. ครับ การรับฟังด้วยใจที่เป็นธรรม เพราะจำเลยส่วนใหญ่จะรู้สึกว่าเขาไม่ผิด แต่ทำไมเขาต้องติดคุก 3. ครับ การเห็นใจ เพราะจำเลยที่มาขอรับเงินเยียวยานั้น คาดหวังกับการได้รับความช่วยเหลือ ความเห็นใจ การให้บริการด้วยจิตใจบริการ ถือเป็นสิ่งที่นิติกรจะนำมาปรับใช้ในการสอบปากคำหวังว่าการนำเสนอนี้จะเป็นประโยชน์กับน้องๆไม่มากก็น้อย สุดท้ายนี้นะครับ ขออนุญาตขอลาไปก่อน ขอบคุณครับ